ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของเนสกาแฟ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด ห้า เจาะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม เจ็ดหนึ่ง และ เจ็ดสอง ชุดสามตัว ห้าศูนย์เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเนสกาแฟศรีนคร
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ